สวัสดีครับ ที่นี่คือ วัดอัมพวัน ตำบลศาลารีไทย อำเภอเสาไห้ จังหวัดสระบุรีครับ วัดอัมพวัน มีโบสถ์มหาอุดเก่าแก่สมัยกรุงศรีอยุธยานะครับ อันนี้พระมหาธาตุ ที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุนะครับ และวัดแห่งนี้ก็มีหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์คือหลวงพ่อขาวนะครับ และมีเกจิ ชื่อดังนะครับใน คือหลวงปู่ย้อยปุญญมี ที่ชาวบ้าน ทั่วไป ศรัทธาเคารพบูชานะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของท่านก็คือเป็น เหรียญเป็นพวกจำพวกตะกรุดนะครับ ซึ่งได้ปลุกเสก ว่ากันว่า ถึงขั้นดำน้ำไปปลุกเสกเลยนะครับ ภายในวิหารหลวงปู่ย้อยก็จะมี รูปปั้น มีสรีระสังขารของท่าน สรีระสังขารอยู่ในโลงแก้วแห่งนี้นะครับ ก็ ให้สาธุชนมา กราบไหว้บูชานะครับ หลวงปู่ย้อยวัดอัมพวันครับ ด้านนอกฝนตกหนักมากนะครับ เดี๋ยวให้ท่านชม บรรยากาศฝนตก คงจะไป ดูอย่างอื่นไม่สะดวกแล้วนะครับ วันที่มาถ่ายทำคือวันที่ 8 กุมภาพันธ์นะครับ ซึ่ง ฝนตกติดต่อกันประมาณ เกือบ 3 ชั่วโมงนะครับ ออกไปคง ได้ยินแต่เสียงฝนนะครับ ขอบคุณที่รับชมสวัสดีครับ